และนี่คือการแสดง The Gardens of Harmony Rise of Serpent สุดๆกันไปเลย โอ้โห ขอบคุณคุณใหม่ครับ ต่อเนื่องกันที่คุณเบ็คกี้รีเบคก้า งดงามมากๆครับ ขอบคุณครับ ต่อเนื่องกันที่คุณตูนอธิวราครับ ขอบคุณครับ และคราวนี้ไม่เชิญหนึ่งแต่เชิญสองฮะ คุณเจคุณไบเบิล แก้ว และเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ เพื่อทำพิธีเปิดร่วมกัน เริ่มกันที่ผู้ว่า
สวัสดีค่ะ
Chinese New Year ปีนี้ดาวิ
ก็新年快乐นะคะ ขอให้ Chinese New Year ปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขความปัง ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ King Power ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 4 กุมภาค่ะ
ทุกตรุษจีนนี่คือจะเจอใหม่ตลอดเลยเนาะ
costume มันยังไงฮะ
เอาคะ
ตรุษจีนนี่คือใหม่แบบมีอีเวนต์ตลอดเลย
เออทุกปี
ใช่หนูชอบ หนูชอบมาก
เออ
เนี่ยหนูรองานลอยกระทงงานสงกรานต์เหลืออย่างเดียวที่ใหม่อยากทำมากๆ
สงกรานต์ก็ใหม่ จีนก็ใหม่ ลอยกระทงก็ใหม่
แล้วไม่มีคนเคยจ้างใหม่เลยคือรำ
อ๋อลำไทยเหรอ
ใหม่อยากรำมากเลยค่ะ
เออแล้วกัน
เรียน จะรำให้ดู
เอออ่ะลำโชว์เลยเออ
เออ
เจ้าภาพจ้างได้
เจ้าพระจันทร์
costume วันนี้ยังไงคะใหม่
ก็เป็นจากพี่อันคุนิยานะคะ ก็
อืม
แน่นอนพี่อันนี่เราแทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหนบอกว่า มีงบเท่านี้จัดมาเลยเขาก็บอกว่าโอ้โห ออกงานเธอออกงานทั้งทีมันจะเล็งๆไม่ได้แล้วไหมใหม่แล้วหนูก็เลยโอเคปล่อยให้พี่อันทำไปค่ะก็ขอบคุณพี่อันมากๆเลยสวยสวยมากเลยค่ะ
เออ เนาะ
แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะมี
บนหัว
มันแบบ
ดีไซน์
เครื่องบนหัวนี่หนักไหมใหม่
ชาชาชาเออ่
ใช
บนหัวนี่หนักไหม
ไม่หนักเลย ปีนี้สบาย เคยมีปีที่หนักหัวมากกว่านี้ ปีนี้แบบ soft ๆค่ะทุกคนโอเคโอเคไม่เคยมีปีที่ใหม่แบบย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ทำไมแบบ
เออ
เกรง
คะคะอย่างงี้แต่อันนี้โอเคอะ
เออ
อย่างตรุษจีนที่ King Power ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างไหม
King Power ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้าง ก็มีใหม่ดาวิกาค่ะ
นาน
มีน้องเจด
อ่า
น้องไบเบิล
เออ
แล้วก็น้องเบ็คกี้
เออ
อ่า
น้องใหม่ดาวิกาด้วย
เออ
โอ้โหหนูอายุเยอะสุด
มันมีกิจกรรมมากมายเลยตั้งกี่วันนะคะทั้งหมด
เฮ้ยเจดอายุเยอะกว่าหนู มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 4
ใช่
กุมภาค่ะ ก็ทั้งช้อปปิ้งทั้งกิน ของกินอร่อยๆ มาได้ทีเดียวจบเลยค่ะ
การไปเจอกับเจดพิพัฒน์ในวันนี้เป็นยังไงคะเขาบอกว่าในกลุ่มพวกคุณ
ไม่เลยเหรอ
ทำร้ายจิตใจเขามาก
ทำไมอ่ะ
คุณหวานอ่ะ
<laughs> แต่วันนี้หนูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยไม่เห็นหรอ
คุณ
เออ
เออ
หนูไม่ใช่นางเอกของเขา
นาน น้อยอกน้อยใจ
คนมันเคยเป็น
เออคนมันเคยเนาะ
เล่น แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมัน
วันนี้มันไม่ใช่แล้ว คือมันเปลี่ยนไปเป็นความหลังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
วันนี้เขาคุยอะไรกับเราเปล่าวันนี้เขามีคนมาด้วยไงเราไม่มีไง
อืมจริงเราได้แค่มองแล้วก็แบบ
ว้าย
<sighs> แต่เราก็ดีใจที่เพื่อนเรามีความรักไงเราก็ happy ฮะ
มันคงเป็นความรักอะเนาะ
ไม่ความรักในเพื่อนร่วมงานแบบว่าเขาอยู่กันแล้วเขาดูแบบเข้ากันมากๆ
เออ
เราก็ดีใจกับเพื่อนเราด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนเราเองก็อยู่แบบมองชื่นชม
แบบเจียมตัว
เจียมตัว เพราะว่าเราก็ทำเขาไปเยอะไง
อ๋อ
ตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ
ก็คือ ก็คือปกติก็ขิงเขาเหรอ
ขิงสิ ขิงเลย
คือแบบหวานปุ๊บ
ไม่ใช่ใหม่ก็เป็นลิลลี่ ไม่ลิลลี่ก็พี่มิวโอ้แต่พี่มิวน่าจะขิงเยอะสุด
เขาบอกว่าเขาเคยอยากลงเล็บก็ออกจากกลุ่มเลย
เออ
ก็อยากเรียนรู้
เพราะว่าทั้ง ม่ทั้งมิวทั้งลิลลี่ทำอะไร
แต่ใหม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาอยากออกจากกลุ่มอะ <laughs> แต่มันไม่ได้ไงก็คือเวลาไปเที่ยวไหนก็จะมีเขาอะเป็น คนหนึ่งก็ไปเป็นคู่จะมีคนนี้ไปเป็นขี้อยู่คนเดียว
เป็นที่
เออ
ไปเป็นขี้อยู่คนเดียวแล้วก็แบบ
เป็นที่
ใหม่ก็จะพยายามแบบ พยายามแบบเอาเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่บางทีมันก็ไม่ได้อะเจ๊เข้าใจป่ะ
อืม เออ
มีทั้งธุรกิจนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องทำงานและเปิดตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอเรียนเชิญพี่ๆวันที่16
เปิดค่ายอีกเออ16 กุมภายังไง
16 กุมภานะคะพี่ๆหนูเปิดค่าย ดูแลนักแสดงแล้วก็เปิด line up ของค่ายเป็นครั้งแรกเลยค่ะก็จะเดี๋ยวให้ป้าเรียนเชิญไปประกบเรียนเชิญนะคะ
เออ เออ
มีอะไรดึงดูดไหมคะมีอะไรดึงดูดไหมคะ
พี่ชอบแบบไหนล่ะ
หญิงล้วนค่ะเด็กในค่าย
พี่ชอบเฮ้ยมีผู้ชายสองคน
เอ้ ยจริงเหรอ
หนึ่งนั้นคือพี่เต๋อ
อ้าว
มีเด็กผู้ชายสองคนแล้วก็มีพ่อของเด็กหนึ่งคน
ถ้าเป็นฉันทวิทย์ ชื่อฉันทวิทย์ด้วย
พ่อของเด็กคือฉันทวิทย์แล้วก็มีเด็กอีกสองคนนะ
เออ
เออ
คะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครแล้วก็จะอยู่ในโปรเจกต์ไหนของค่ายค่ะ
อ่า
16 กุมภา
ฝากเรียนเชิญค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณไมค์
ค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ
เจอจ้าน้องใหม่
เดี๋ยววิขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก็ตรงกลางนะ
อ่ะ
เออ
davikah ลูกมา